ครับ
น้องทีม ทีมซ้อนไมค์กันนะ โอเค
พี่ไอเอาถือไม้นะ
โอเคครับ
พูดถึงโครงการครั้งนี้นะครับที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับครั้งนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้เป็นส่วนร่วมส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในสังคม ที่ได้มีโอกาสมาช่วยนะครับ ครับขอให้สู้ๆนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ในฐานะนี้ผมเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากนะครับก็ รับผู้อพยพนะตอนนี้ประมาณ 2,000 คนนะครับอยู่ประมาณ1 เดือนแล้วนะครับเขาก็มีความเครียดความอะไรต่างๆหลายๆเรื่องนะครับก็วันนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณท่านประธานบริหารของเมเจอร์ฮอลลีวูดและก็ของ บริษัทซาก้านะครับ ครับที่มีหนังเรื่องมิดไมล์มาให้
ปิดใหม่ในที่เวิร์ค
ครับมาให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยได้ดูได้ชม
ครับ
ก็ขอขอบคุณเป็นตัวแทนของ ในฐานะของตล.ด้วยในนามของผบ.ตร.ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
เรียกว่าการที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ครับกำลังใจผู้ประสบภัยมีการตอบรับยังไงบ้างครับกับโครงการนี้
ผมว่าท่านนักข่าวคงจะต้องไปถามกับผู้ประสบอุทกภัยเองผมว่า ความรู้สึกเนี่ยที่ผมถามเมื่อกี้คุยกันแล้วกับท่านประธานเนี่ยเขาก็มีความพอใจนะครับผมยังแย่เขาเล่นเลยบอกว่าเดี๋ยวหากสมมติผู้อพยพที่อื่นมาขออยู่ที่นี่บ้างแล้วจะทำอย่างไรเขาก็บอกว่าเขายึดที่นี่แล้วไม่ยอมไปที่ไหน
สงสัยหนังต้องมีรอบสองครับผม
ถามทางฝั่งเมเจอร์บ้างดีกว่าครับมีโครงการดีๆอย่างต่อเนื่องจะมีโครงการนี้ไหมครับที่จะช่วยผู้ประสบภัยหรือว่าจะดำเนินการ
ต้องเรียนจริงๆว่าเราจัดโครงการนี้2วันนะครับมีพรุ่งนี้อีกวันเตรียมไว้วันละ800ที่นั่ง นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีจัดอีกครั้งหนึ่ง7วัน นะครับให้ประชาชนทั่วไปมาผ่อนคลายความเครียดนะครับก็รายละเอียดตามไปนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
แล้วก็ถามท่านนิดนึงนะคะในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของผู้ประสบภัย
การดูแลนะฮะการดูแลเนี่ยผมใช้กำลังเนี่ยยอมรับว่าใช้กำลังมากนะครับเพราะว่าผู้ดูแลประมาณ 1,000 ถึง 2,000 คนเนี่ยวันหนึ่งเราใช้ ตำรวจเราประมาณร่วม100 นายนะครับดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันครับ รับประกันว่า คือนโยบายหลักของเราก็คือเน้นเรื่องการอาชญากรรม นะครับของตำรวจนะครับส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องรองนะครับ ตำรวจก็เปรียบเหมือนหมอนะครับ เมื่อคนไข้มาหาหมอก็หาย แต่นี่เมื่อผู้อพยพมาถึงมือตำรวจแล้วรับประกันนะครับเรื่องความปลอดภัยเต็มร้อยครับ
เพราะว่าในจำนวนคนที่แบบว่าเป็นพันคนนี้อาจจะมีอาชญากรมีหลายคนที่แฝงตัวมาอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้นะฮะเรามีที่พักชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเรามีตำรวจดูแลตลอด ตั้งแต่อพยพมานี่ตำรวจเราดูแลเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีปัญหา มีปัญหาเรื่องเดียวคือแบบทะเลาะกันบ้างเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เรื่องของหายหรือเรื่องไอ้ใหญ่โตกว่านี้ไม่มีครับ
เรียกได้ว่าสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ประสบภัยที่มาอยู่ณตรงนั้น
ก็ขอยืนยันนะฮะยืนยันว่าเพราะว่าท่านผบ.ตร.ท่านมาตรวจด้วยตัวเองและเน้นย้ำตลอดนะครับแล้วผมก็ดู 24 ชั่วโมงนะฮะวางกำลังตำรวจไว้ดูแล
อยากให้ ท่านแล้วก็เมเจอร์นะคะเจอกับผู้ประสบภัยจริงๆอยากให้กำลังใจ อีกหลายๆคนนะคะผ่านทางหน้าจอ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมผ่านทางรายการ
ก็ผมก็ต้อง ให้กำลังใจผู้อพยพทุกท่านนะครับก็เป็นอุทกภัยที่ตามธรรมชาตินะครับซึ่งไม่มีใครที่อยากจะให้เกิดนะฮะเมื่อเกิดแล้วเราคงจะต้องสู้นะครับ เหมือนกับกลางวันกลางคืนมีกลางวันและก็กลางคืนวันนี้ก็คงเดี๋ยวก็สิ่งที่ดีมาสิ่งที่ไม่ดีมาแล้วก็เดี๋ยวก็คงผ่านไปนะครับขอให้สู้กันตลอดครับแล้วก็ทางตำรวจเราก็พร้อมที่จะให้ความดูแลนะครับช่วยเหลือในสิ่งต่างๆไม่ใช่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมอย่างเดียวในเรื่องความเป็นอยู่หากสมมติมีปัญหาก็ติดต่อสถานีตำรวจทุกแห่งได้ในพื้นที่ครับ
ครับก็ขอให้กำลังใจผู้ประสบภัยทุกคนนะครับขอที่กำลังใจในการสู้ครับน้ำมาเดี๋ยวน้ำก็ไปนะครับความทุกข์มาเดี๋ยวความทุกข์ก็ไปความสุขความเจริญก็จะตามมาขอที่กำลังใจนะครับ
ครับ ยินดีขอให้หนังได้เยอะๆนะ
ขอยืน insert นิดนึงนะครับ
เช่นกันเช่นกันเช่นกันครับครับ
ช่วยยืนก่อน
เดี๋ยว insert นิดนึงนะครับ
เอาไปครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ